วันนี้รวยวันนี้รวยครับ ยาย รางวัลรางวัลรางวัลสนบ่
บ่
เอากี่ไหมเรียกสุด สองล้าน งวดที่แล้วนี่เจ้าเอ้ยเป็นคนถือน้ำข่อย
อืม
เดี๋ยวเฮียนใหม่ ออกฮอดรถป้ายแดง
เออ
เอาไม่สวยแถวบ้านนี่เจ้าไม่อยากได้จิ
บ่
ไม่อยากรวยจิ เจ้าไปยัง
ข้อยย้าน
คุยเกิดมาเขาก็สิพ่อเจ้าย่านเขามาลักเงินเจ้า เจ้าย่านลูกหลานมาญาติสมบัติเจ้า
อืม เจ้าฟังข้อยเด้อ
อย่าง
ขนาดข้อยจนข้อยก็ยังอ้วนส่ำนี้แหม ซั่วข้อยมีข้อยสิอ้วนส่ำใดเจ้าว่า
นั่นแล้วฮะ ตัวเจ้ามีเจ้าสิวันซ้ำไหน
อืม ขนาดข้อยทุกข์ๆนี่ข้อยกินแต่แจ่วกับลวกผักข้อยยังอ้วนส่ำนี้ซั่วข้อยมีบ่อึดเงินคำซื้อกินข้อยสิบ่กลิ้งไปคือโอ่งนี่บ่
อืม ย่านของรวยคน